ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tractor BOYz นะครับ วันนี้ Tractor BOYz ก็มาขอนำเสนอ สาระดีๆ ความรู้ดีๆ หรือเปล่าไม่รู้ รอบนี้ไม่ใช่สาระดีๆแค่แต่ว่าเป็นสินค้าดีๆ ดีกว่า ข้างหลังผมก็คือรถแทรกเตอร์ John Deere มือสองนะครับ เป็นรุ่น 6 ซีรีส์ 6B ซีรีส์ 6095B ตู้แอร์นะฮะ คันนี้เลย นี่ แล้วก็มีลูกชายผมเองครับ ไทยๆนะฮะวันนี้ไทย bye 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 เนี่ยครับ คันนี้นะฮะ 95 แรงม้า cab แอร์แล้วก็มีอุปกรณ์นั่นก็คือใบมีดดันดินหน้า แล้วก็ เป็นใบมีดดันดินหน้าของแคงหลีนะฮะ แล้วก็จานบุกเบิก 3 ของ Green System นั่นเองนะฮะ คันนี้เพิ่งจะปรุงแต่งเสร็จใหม่ๆเลย พร้อมใช้เอาไปปุ๊บก็ใช้โรงงานได้เลยทันทีนะครับสำหรับ รถแทรกเตอร์ 6095B คันนี้ cab แอร์ซึ่ง บอกสเปคกันก่อนดีกว่า นั่นก็คือมันเป็นเครื่อง 4,500 ซีซีนะครับ 4045 นะฮะ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนั่นเองนะ มาดูกันไล่กันไปเรื่อยๆดีกว่า เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องยนต์กันดีกว่านะฮะ บอกก่อนคันนี้เปลี่ยนกองทุกกอง เปลี่ยนของเหลวใหม่หมดนะฮะ ผมจะไล่ตั้งแต่กองอากาศก็เปลี่ยนกองโซล่า 2 จุดนี้ก็เปลี่ยนฮะกองนี้ตัว กองโซล่านี้กองดักน้ำเปลี่ยนนะครับแล้วก็ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ เรามาดูกองอากาศ เดี๋ยวหาว่าไม่เปลี่ยนนะฮะ อันนี้ขับรถมาตรง เนี่ยฮะ กองอากาศก็เปลี่ยนนะครับ วันนี้ขับรถออกมานอกสถานที่นะก็คือ หลังรถไฟแถวบ้านนั่นเองรถไฟแถวบ้านนั่นเองนะครับ กองเครื่องนะฮะ กองเครื่องก็เปลี่ยนนะครับกองเครื่องเปลี่ยน แล้วก็จัดทำชุดลูกหมากคันชักลูกหมากคันส่งนะครับเปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนมาใช้ของ BM นะครับ ก็จะราคาเบากว่าหน่อยแล้วก็ทำจัดการซ่อมคานหน้าใหม่นะฮะทำการซ่อมคานหน้าใหม่ ก็มี ตรงนี้นะฮะตรงนี้จะเป็นกองแอร์ผมก็เปลี่ยนให้ใหม่ไปทั้งซ้ายทั้งขวาเลย นะ เปลี่ยนกองแอร์ใหม่ เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกใหม่นะฮะเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกใหม่ ก็มาดูกัน เครื่องยนต์ ผมลืมบอกปั๊มนี้ผมก็เปลี่ยนนะครับ ปั๊มเดิมมันโดนกิ่งไม้ตีแตกนะฮะ ปั๊มเดิมมันกิ่งไม้ตีแตกตรงเนี้ย เนี่ยผมก็เลยจับเปลี่ยนใหม่ทั้งลูกเลย นะฮะ ก็เครื่องยนต์เทอร์โบนี่เทอร์โบนะครับ 4,500 ซีซีให้กำลังแรงบิดที่สูงมากจำไม่ได้ว่าให้แรงบิดเท่าไหร่นะครับก็ ลูกค้าบอกว่า ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นก็100แรงอ่ะคันนี้นะฮะสำหรับรุ่น 95B คันนี้นะครับถังน้ำมันก็จุได้เยอะนะฮะ เอาเป็นว่าสเปครายละเอียดยังไงเดี๋ยวไป ผมขึ้นมาให้ดูสเปครายละเอียดยังไงเดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกัน ให้ดูเต็มเต็มคันนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือเต็มเต็มคัน ขับมาจากโชว์รูมประมาณ 3-4 โลได้ ขับมาชิวๆพาลูกมาเล่นแถว แถวนี้ครับนี่บรรยากาศดีครับตรงนี้ตรงข้างหลังก็จะเป็นเขาสำรยอดมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยพาลูกชายมาวิ่งเล่น ไม่ได้เอาผานมาด้วยนะครับแต่ว่าจะอินเสิร์ตให้ดูว่ามัน เป็นจานผานของ Green System ที่เปลี่ยนใบให้ใหม่หมดเลยทั้ง3ใบแล้วก็คัดท้ายนะครับเป็นของม้าบินเปกาซัสนั่นเองนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่เลยฮะ หาด้านท้ายนะฮะเอาเข้าไปใกล้ๆดีกว่ามันไม่ค่อยเห็น มาดูด้านท้ายนะฮะ จืบ เครื่องยนต์แห้งทุกจุดนะครับ แห้งนะฮะ แห้งๆเลยครับ ผมบอกเลยแห้งๆ ซีลกระบอกไม่มีรั่วนะฮะไม่รั่วนะครับ นี่ฮะแห้งๆเลยครับ เห็นข้างในไหมเนี่ยแห้งๆเลยนะฮะ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพเดิมยังไม่มีการดัดแปลง มีดัดแปลงตรงนี้ มีดัดแปลงแค่ตรงนี้นะฮะตรงนั้นนอกนั้นก็ไม่มีดัดแปลงนะครับ ก็มี ไฟท้ายแตกหน่อยนึง
ใหญ่มาก
ที่เห็นน้ำมันเยิ้มฝั่งนี้ไม่ใช่อะไรนะครับผมวัดแรงดัน <laughs> ปั๊มพวงมาลัยพอดีว่าพวงมาลัยมัน มีอาการโหลดหน่อยนึงผมก็เลยจะ ทำการเปลี่ยนตัวปั๊ม ทำการเปลี่ยนกระปุกพวงมาลัยนะครับเพราะว่าแรงดันมันตกแต่ว่าปั๊มอ่ะไม่เป็นไรแต่กระปุกพวงมาลัยมันตก เดี๋ยวตัวนี้จะจัดการแก้ไขให้ นะฮะ มาดูข้างล่าง นี่ฮะ โรงงานแคงหลีนะครับเบอร์โทรของแคงหลี032อะไรสักอย่าง ข้างล่างนะฮะแห้งๆนะครับ สีเพากลางยังไม่ถลอกนะครับ สีเพากลางยังไม่ถลอก นี่เป็นอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ แล้วก็นี่เป็นคองแอร์ นี่เลยนี่ไคแหงหลีนะฮะ รถคันนี้เป็นงานดันซะส่วนใหญ่เท่าที่ผมสังเกตนะเป็นงานดันซะส่วนใหญ่ เพราะว่าปากใบมีดมีอาการสึก ค่อนข้างเยอะ ก็ไม่เยอะนะ นี่ปากเดิมนะฮะ อ้อลืมบอกรถคันนี้อายุ28เดือนใช้งานเอ้ยใช่รถคันนี้ใช้งานแค่28เดือนเท่านั้นนะฮะ สำหรับรถคันนี้ แต่ราคานี่ผมบอกเลยว่า เด็ดแน่นอนเรามาชมข้างในกันดีกว่า เรามาชมข้างในของรถคันนี้กันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมพาชมข้างใน นี่นะครับเบาะก็ยังไม่มีรอยขาดนะครับ สภาพข้างในสมบูรณ์มาก สภาพข้างในสมบูรณ์มากครับ ผมบอกเลยเอากระเป๋าผมออกก่อนดีกว่า อ่ะวางไว้ตรงนี้ สภาพข้างในสมบูรณ์มากนะฮะ ช่วงนี้ก็จะเป็นการเลือกตั้ง คันนี้มี12เกียร์เดินหน้านะครับแล้วก็4เกียร์ถอยหลังมี A B C แล้วก็ D นะฮะ แล้วก็มีให้เลือกตรงนี้1 2 3แล้วก็เกียร์ถอยนะฮะตัวนี้เป็นคันเกียร์หลัก ตัวนี้เป็นคันเกียร์รองนะฮะแล้วก็มีตัวปลั๊ก control ยกหาง เอ้ยไม่ใช่อันนี้เป็น ยกใบมีดเดินหน้านะครับอันนี้ก็เป็น copper สาธารณะอันนี้ก็ ยกหางแล้วก็ตั้งดับ นะฮะมาดูด้านหลังนะฮะ ผมบอกว่าคันนี้ยังแห้งๆอยู่เลยนะฮะ สีข้างในยังเดิมๆอยู่ นี่คือพวกคันทั้งหลายปรับแอร์นะครับ ให้ดูอันนี้มีที่ปัดน้ำฝนหลังด้วยถ้าเป็น อินเดียจะไม่มีเม็กซิโก55 65 75จะไม่มีตัวปัดน้ำฝนหลัง ทีนี้ก็มาถึงในด้านของราคารถคันนี้ผมมองเลยว่าคันนี้ราคามันเบามากถูกมากเมื่อเทียบกันกับ John Deere รุ่นอื่นๆผมเปิดราคาขายคันนี้ที่ 799,000 บาทเท่านั้นเฉพาะเงินสดอย่างเดียวนะครับไม่มีผ่อนนะฮะคันนี้ไม่มีผ่อนนะครับเงินสดอย่างเดียวนะครับ 799,000 บาท ช้าหมดอดนะครับไม่รับจอง ไม่รับจองปากเปล่า <laughs> สำหรับ ไม่รับจองปากเปล่านะครับรับจองเงินอย่างเดียวนะฮะ ท่านใดสนใจครับก็เบอร์โทรผมด้านล่างนะครับ ID Line ด้านล่างบริษัทไทยไทยแทรกเตอร์ตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์ John Deere ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะเดี๋ยวผมเปิดกองแอร์ให้ชมดีกว่า ไม่เปิดดีกว่า กองแอร์อยู่ข้างบน ยังไงผมบอกได้เลยว่าคันนี้น่าจะไปเร็วแน่นอนท่านใดสนใจก็ รีบติดต่อกันมาเดี๋ยวผมจะลงคลิปวันนี้วันที่ 17 นะฮะ 17 มีนาคม 2564 เดี๋ยวจะลงคลิปภายในคืนนี้แหละเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ กับบรรยากาศของท้องทุ่งอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผมไปแล้ว